อะไรนะคะที่พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ แล้วก็ไม่สร้างความสุขให้กับผู้ฟังเนี่ยอย่าพูดค่ะ มันทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะพูดต่อให้มันเป็นความหวังดี แต่คิดก่อนว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างความสุขไหม เช่น คนทำศัลยกรรมไปแล้วเราก็ไปบอกเขาว่าอุ้ยหน้าบวมอุ้ยหน้าแปลกอุ้ยหน้าแหลมอุ้ยหน้าเก่าดีกว่าสวยอยู่แล้วทำทำไมอ่ะถามหน่อยว่าสิ่งที่พูดเนี้ยเกิดประโยชน์ไหมคะ คนฟังอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าพูดอะไรแล้วไม่ได้สร้างประโยชน์ ไม่สร้างความสุข ไม่สร้างความสบายใจ ไม่สร้างอะไรเลย ไม่ต้องพูดค่ะ เราควรจะรู้ว่าอะไรไม่ควรพูดมากกว่าอะไรที่ควรพูด ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะมีความสุข ก็อย่านำพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนแบบนี้ แล้วก็อย่ามีเพื่อนแบบนี้ คนบางคนบอกว่าทำศัลยกรรมไปแล้วเจอคนบูลลี่ จริงๆ เอฟังแล้วอะสิ่งที่เอกำลังงงอยู่ก็ทำไมเราถึงได้เรียกคนที่เขาบูลลี่เราว่าเป็นเพื่อนล่ะคะ คนที่เรียกว่าเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะเขาจะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่สร้างความสุขแล้วก็สร้างความสบายใจ คนที่มีความ toxic พูดแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแต่ความทุกข์ใจให้กับผู้อื่นอ่ะอย่านำมาอยู่ใกล้ตัวค่ะ มันจะให้ทำให้ชีวิตคุณอ่ะแย่ลงนะคะ